ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ เอส เอ ซี Gallery นะครับ วันนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นวันเปิดนิทรรศการของพี่พิชัยพงศาสวภาคนะครับพี่พิชัยอยู่กับเรานะครับวันนี้ ก็ นิทรรศการนี้ครับคือ Disproportionate Burden นะครับเป็นนิทรรศการเดี่ยวครั้งที่สามของพี่พิชัยนะฮะที่ทำงานร่วมกับ เอส เอ ซี Gallery นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่พิชัยทักทายคุณทางบ้านหน่อยครับ
สวัสดีครับพิชัยพงศาสาวภาคนะครับ
ก็ นิทรรศการนี้นะฮะหลังจากที่ห่างหายไป หลายปีนิดนึงนะฮะคือหลายคนอาจจะจำ ยังจำพี่พิชัยได้กับชุดดอกไม้พิษอะไรอย่างนี้นะครับก็ คอนเซปต์ของพี่พิชัยก็ยังอยู่กับเรื่องของ สิ่งแวดล้อมพูดถึงเรื่องของ สารพิษนะครับแล้วก็ ใช้วิธีการสื่อสารเป็นงาน abstract นะฮะ ซึ่งนี่ก็คือมันเป็นเขาเรียก balance ระหว่าง aesthetic แบบ abstract กับการพูดถึง ภัยต่างๆบนโลกนี้ที่เรากำลังเจออยู่ทุกวันนะครับ ก็ นิทรรศการ Disproportionate Burden นะครับเราก็จะจัดแสดงจริงเริ่มแต่วันนี้นะครับคือวันที่เจ็ดสิงหาคมนะครับไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการระยะการยืดเวลาอะไรก็แล้วแต่นะฮะก็เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง เรากำลังประสบภัยโควิดนะฮะก็ อาจจะ ยังเปิดให้ผู้ชมได้ชมได้อย่างไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมี by appointment นะครับให้กับผู้ชมช่วงต่อไปนะครับ ในวันนี้เราเป็น live tour นะครับก็เป็นผมที่จริงๆแล้วนิทรรศการนี้คุณหลินเจียโจเป็น curator นะฮะแต่เนื่องจากคุณหลินเจียโจเนี่ยก็ติดอยู่ที่ภูเก็ตนะครับผมชนเจมภาพันธ์ก็เลย รับหน้าที่ช่วยเหลือในวันทัวร์วันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเชิญพี่พิชัยพาผู้ชมไปดูชุดแรกที่เรา จะให้ผู้ชมดูนะครับ ครับเชิญทางนี้นะครับ อันนี้เป็นจิตรกรรมแบบ triptych นะฮะเป็นสามชิ้นเดี๋ยวให้พี่พิชัยเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอพูดถึงชื่องานนิดนึงนะครับ Disproportionate Burden เนี่ยครับก็ในความหมายแล้วนะครับมันก็จะมีสามารถตีความได้สามความหมายเนาะ
ครับ
ก็คือความหมายแรกก็คือเป็นเหมือนกับสภาวะความไม่สมส่วน หรือสภาวะความไม่สมดุลหรือสภาวะแรงกดดันอะไรต่างๆเหล่านี้ครับนะฮะซึ่ง ตัว คอนเทนต์ตัวนี้นะครับก็เป็นที่มาของเรื่องราวทั้งหมดในนิทรรศการที่แสดงงานในครั้งนี้นะครับ
ครับ
งานสามชิ้นนี้นะครับก็เป็นงานที่พูดถึงสภาวะของแรงกดดันที่เกษตรกรได้รับจากการสร้างผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
ครับ
ตัวเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานครั้งนี้ครับ ผมก็ยัง refer ไปถึง เรื่องของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ต่างๆซึ่งมันไม่ได้อยู่ในขนบของการของงานจิตรกรรมนะฮะ
อืม ครับ
ซึ่ง เหตุใดที่นำเครื่องมือเหล่านั้นมาเล่าเรื่องหรือนำมาใช้ในงานการทำงานศิลปะนะครับผมต้องการที่จะทำให้ สิ่งที่ เครื่องมือที่มีอยู่จริงๆนะครับซึ่งเป็นเครื่องมือของ ชนชั้นล่างในการทำงานในชีวิตประจำวันของเขาอะฮะนำมาเชื่อมโยงกับการสร้างงานซึ่งงานที่ทำอยู่เนี่ยฮะก็จะเป็นงานของชนชั้นล่างเช่นเดียวกันนะครับ ตัวงานสร้างสรรค์ชิ้นนี้ครับ material ที่ใช้ครับก็ มีพวก ดอกไม้ที่นำมาจากไร่สวนนะฮะจะเป็นดอกไม้นานาพันธุ์หลายชนิดหลายชนิดปนกันนะฮะแล้วก็ ใช้ สื่อ ทางด้านจิตรกรรมเข้ามาผสมก็คือใช้สีของสีอะคริลิกสีน้ำมันนะครับทาบน พืชผักดอกไม้เหล่านี้แล้วก็ สร้างภาพพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับโดยใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เราเรียกว่ารถรถบดนะฮะ
อืม
มาบดทับ
ครับเหมือนรถบดถนนใช่ไหมครับ
เป็นรถบดขนุนนะครับ
ครับ
นำมาใช้นะฮะ
ครับ ครับ
ในใจทำไมต้องใช้รถบดขนุนซึ่งมันก็มีเรื่องราวที่มานะครับ
อืม
ใน เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ รถบดขนุนก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่รัฐนำมาเป็นสัญลักษณ์ในการทำลาย
ของกลาง
สินค้า
สินค้าผิดกฎหมาย
ของกลางสินค้าที่ผิดกฎหมายที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นภาพที่เราเห็นจนเราเราเห็นและเข้าใจว่าอ๋อเป็นการทำลายชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่นำมาใช้กับงานครั้งนี้ฮะมันเหมือนเป็นการเล่าย้อนกลับไปว่า สินค้าที่เป็นสารเคมีที่นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะ ก็ยังเป็นสินค้าหนึ่งที่ยังไม่ถูก สัญลักษณ์นี้ในการทำลาย ไปนะฮะ
ครับ ครับ
ก็เลยนำ ตัวเครื่องจักรรถบดตัวนี้มาสร้างงาน
อืม ก็อย่างที่พี่พิชัยเล่าให้ฟังนะฮะ การใช้ความการกดทับเนี่ยหรือ pressure ไปกับวัตถุเนี่ยมันเป็น process สำคัญอันนึงนะฮะเป็นภาษาที่น่าสนใจมากของนิทรรศการครั้งนี้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการ paint เราจะเรียกว่ากระบวนการพิมพ์ก็ได้เนาะบางทีแต่มันเป็น mix technique นะครับที่ ที่ทำให้ภาพชิ้นงานเนี้ยก็เกิด aesthetic ก็เกิดสุนทรียภาพแบบหนึ่งแต่ว่า โดยภาพรวมก็คือว่าการ การทำให้ผู้ชมเนี่ยเห็นความงามแต่ว่าเบื้องหลังความงามเนี่ย มันก็ยังแฝงไปด้วยความอันตรายนะครับแฝงไปด้วยพิษแฝงไปด้วย สิ่งที่มัน มีผลเสียกับสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ชิ้นนี้ส่วนตัวผมก็ชอบชอบสีชอบอะไรมันนะฮะแล้วรอยถ้าผู้ชมได้เห็นใกล้ๆเมื่อกี้เนี่ย ยังมีรอยพวก เศษพืชนะฮะยังยังถูกบีบอัดเข้าไปอยู่กับชิ้นงานนะครับ ครับแล้วก็ผลงานชุดต่อมานะที่ต่อเนื่องกันนะฮะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้นะครับ อันนี้เป็นงานบนกระดาษใช่ไหมครับพี่
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
งานสามชิ้นนี้นะครับก็จะเป็นงานที่นำเอาพืชผักนะฮะ นำมาบดทับ นะครับเหมือนกับเป็นการสร้างภาพพิมพ์เหมือนกับงานชุดที่แล้วนะฮะ
อืมครับ
ก็คือ มีนัยยะเรื่องของการรีดสารเคมีที่อยู่ในพืชผักเหล่านั้นนะให้ออกมาเป็น ภาพพิมพ์บนกระดาษนะฮะ
อืม
ซึ่ง material ตรงนี้ก็อาจจะต่างกับตัวก่อนหน้านี้ก็คืออันนี้ก็จะใช้ กระดาษซึ่งมาจาก กระดาษสาที่ทำมาจากพืช พืชธรรมชาติจริงๆนะนำมาเป็นตัว
อืม
background ในการสร้างงานเนาะนะครับ
ครับ ก็บนชิ้นงานมันก็เลยมีทั้งใยกระดาษแล้วก็ใยของตัวผัก
ใช่
พืชผักที่ถูกกดเข้าไป
ที่ถูกบดทับลงไปแล้ว
ครับ ชุดนี้พี่กดเป็นยังไงครับใช้วิธีอะไร
process แรกเนี่ยครับก็จะมีการ paint ด้วย ซีเมนต์นะฮะเหมือนกับปูนซีเมนต์นะฮะ
ครับ
ที่เขาใช้ในการก่อสร้างนี่ฮะแล้วก็ทาเคลือบบนกระดาษก่อนชั้นหนึ่งเสร็จแล้วก็นำ มีทั้งถั่วฝักยาว ผักกาดขาว ผักคะน้าผักชนิดต่างๆก็ ทาสีด้านหนึ่งแล้วก็วางลงไป
อืม
แล้วก็เอารถบดนะฮะ บดทับลงไปนะฮะรีดลงไปนะฮะ
อืม
มันก็จะเกิดเอฟเฟกต์ของตัว ตัวฟอร์มของตัวพืชผักเหล่านั้นลงไปในนี้นะฮะ นั้นน้ำที่อยู่ในพืชผักแล้วก็ถั่วเนี่ยมันก็จะถูกรีดจน สารเคมีเหล่านั้นเนี่ยมันซึมเข้าไปใน ตัว
ตัว material เนาะ
material นี้
ครับ แต่ก็โดยโดย process นะฮะถึงจะเล่นกับเรื่องสารพิษ แต่ว่าศิลปินก็ได้ ทิ้งเอาไว้ผึ่งเอาไว้จนมันน่าจะระเหยไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วฮะ แล้วก็มีการเคลือบ
มีการเคลือบทริกไว้นะครับ พี่ชัยเชิญด้านนี้ครับ อยากให้พี่พิชัยเล่าถึงกระบวนการช่วงที่ research นิดนึงครับว่าไปที่ไหนมาบ้างแล้วเจออะไรบ้างครับพี่
ตอนที่ทำโปรเจกต์นี้ครับก็ เริ่มค้นหาข้อมูลนะครับโดยเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะฮะ ก็ไปได้คุยกับชาวไร่ชาวสวนที่นั่นนะฮะคุยกับ คณาจารย์ที่ทำวิจัยเรื่องของการ ค้นหาสารเคมีที่อยู่ในพืชผักนะฮะ แล้วก็หลังจากพิษณุโลกก็เดินทางไปจังหวัดเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะฮะซึ่งก็ไปดู ชาวไร่ชาวสวนที่เขาปลูกข้าวนะฮะ
อืม
ในพื้นที่ของเขา ส่วนแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ไปขึ้นไปบนดอยฮะเขาเรียกดอยห้วยห้อมนะฮะซึ่งบริเวณตรงนั้นน่ะมัน มันเป็นการขยาย พื้นที่ในการทำเกษตรซึ่งเราไม่คิดว่ามันจะมันจะไปขึ้นมันอยู่บนดอยที่ห่างไกล ตัวเมืองอย่างมาก
อืมครับ
นะครับ ภูเขาเป็นลูกๆอะฮะก็จะถูกทำเป็นพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็ไปเก็บข้อมูลมานะครับว่าเขาทำกันยังไงนะฮะทำไมถึงต้องไปอยู่ห่างไกล ตัวเมืองขนาดนั้นนะฮะ
อืมอืมครับอย่างชุดนี้นี่ใช้เป็นอะไรดอกไม้หรืออะไรครับพี่
จริงนี้ก็เป็น ซีรีส์แรกเลยที่ทำนะฮะ
ครับ
พอกลับมาเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่า ตัว keyword จริงๆของงานนิทรรศการครั้งนี้ฮะก็คือสภาวะแรงกดดันที่เกษตรกรได้รับนะฮะนั้นซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์แรกที่ผมเริ่มสร้างสภาวะแรงกดดันโดยการเอาค้อนนะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชนรากหญ้าเนี่ยมาทุบ
ครับ
ตีบน ตัว material ตัวนี้ก็คือเป็นกระดาษใช่ไหมฮะแล้วก็ ข้างในนี้ก็จะมี ทีแรกใช้ เศษผัก นะฮะ ที่เราจัดหาซื้อมานะครับ
ครับ
วางลงไปแล้วก็ทุบแล้วก็ใช้ สื่อทางด้านจิตรกรรมก็คือพวกสีน้ำมันเนี่ยฮะวางลงไปผสมลงไปแล้วก็ทุบตีมันนะฮะ ให้เกิดเหมือนกับเกิดแรงอัดเนาะบนกระดาษ
ครับ ครับ
ทำทำให้เกิดการสร้างภาพพิมพ์ขึ้นมานะครับอืม
อืมอืม ครับ
จะสังเกต ว่ามัน
stroke stroke มันก็เลยแบบ
มันกลายเป็นแบบสกแล้วก็บางชิ้นก็เป็นรูๆอะไรแบบนี้
ฮะ อืม ก็คือชิ้นบางชิ้นก็ทะลุเลยนะฮะเป็นมันเกิดจาก process ของการใช้ค้อนเนี่ยทุบ ทุบนะฮะอย่างที่บอก concept ในภาพรวมของนิทรรศการนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการกดอัดการบีบทับ ในบางอย่างมันคือ content ที่ทำไปสู่นำไปสู่นำเราไปสู่เรื่องของ aesthetic ด้วยแล้วก็ได้ รู้เบื้องหลังเกี่ยวกับว่าที่มาที่ไปของชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นโดยโดยการใช้เทคนิคบางอย่างที่เป็นเทคนิคที่จริงๆเป็นการเล่าเรื่องแล้วก็เป็นเทคนิคในการทำงานด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูห้อง นิทรรศการด้านในนะครับครับผม ก็อยากให้ดูอีกซีรีส์หนึ่งของนิทรรศการนะครับชุดนี้ ซึ่ง ตอนแรกผมเห็นตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันคืองาน abstract ที่น่าสนใจนะฮะมันมีความเป็น geometric บางอย่างนะครับ นะฮะอันนี้เดี๋ยว น่าสนใจมากชุดนี้นะเดี๋ยวให้พี่พิชัยเล่าให้ฟังดีกว่าครับเชิญครับ
ก็ ซีรีส์นี้นะครับก็เชื่อมโยงกับซีรีส์ที่ใช้พืชผักเหมือนกันแล้วก็ใช้ process ของการบดทับด้วยรถบดเหมือนกันนะฮะ
ครับ
ตัว material นี้นะครับ background นี้ก็จะเป็น กระดาษสานะครับแล้วก็
อืม
process ใช้ใกล้เคียงกันก็คือใช้ซีเมนต์ปูนซีเมนต์ทาไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็เอารถบดเนี่ยครับบดทับลงไปนะฮะ
ครับ อืม
เสร็จจากนั้นนะครับ ตัวเทคนิคที่สองที่ลงไปบนงานชิ้นนี้ครับก็คือผมก็ใช้สารเคมีจริงๆซึ่งเป็นสารพาราควอต
พาราควอต
ที่ใช้ในการ เกษตรกรเขาใช้ในการ
ทายา
ฆ่าหญ้านะครับก่อนที่จะปรับเปลี่ยนที่ดินในการสร้าง
ครับ อืม
ผลผลิตใหม่นะฮะก็นำ สารเคมีตัวนี้มาเทลงไปซึ่งจริงๆแล้ว ตัวก่อนที่ผมจะใช้สารตัวนี้ครับ ทางรัฐบาลเองก็กำลังที่จะแบนสารตัวนี้พอดีนะฮะ
อืม
ผมก็สามารถที่จะ จัดหาสารเคมีตัวนี้ก่อนที่เขาจะแบน หลังจากนั้นเขาจะไม่มีจำหน่ายขายในท้องตลาดอีกแล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งตอนตอนที่ทำเนี่ยครับผมต้องการที่จะให้ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เกษตรกรเขาต้องอยู่กับสารเคมีทุกวันนะ
อืม
ที่ดูว่าความรู้สึกแบบนั้นอ่ะถ้าเรารู้สึกแล้วเรา เราเราจะเข้าใจเขาอย่างไรนะฮะเข้าใจสถานการณ์ของเกษตรกรที่อยู่ในสภาวะที่ต้องอยู่กับสารเคมีจริงๆกับแรงกดดันจริงๆอย่างไรก็เลย
อืม
ลองทำซีรีส์นี้ขึ้นมาปรากฏว่าก็ต้องเข้าโรงพยาบาลหลายรอบก่อนที่จะออกมาเป็นสี่ชิ้นนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ตัดสินใจที่จะ ทำให้ครบ ซีรีส์นี้ให้ได้นะฮะ
อืม
ก็ก็เลย มีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ ก็เป็นการลงทุนลงแรงในฐานะศิลปินนะฮะ คือ เอ่อผมสนใจตรงไอ้เรื่องสีของมันที่มันเกิดจากการ ออกซิเดชันของมัน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
มันเป็นการกัดกร่อน
ครับ
เนี่ยมันการเป็นการเผาไหม้ ตัว พื้นผิวอะฮะให้เกิด
อืม
มิติของความไหม้
อืม ครับ ก็จริงๆชุดนี้นะฮะจะมีความต่อเนื่องกับอีกซีรีส์หนึ่งนะครับเดี๋ยว พาไปดูชิ้นใหญ่ด้านนี้นะครับ
ทีนี้นี่นะครับถ้าสังเกตก็เหมือนกับจะเป็นงาน drawing ทั่วไปนะครับ
อืม
รูปหน้าคนที่เห็นทั้งหมดเนี่ยฮะตอน มันเหมือนกับตอนที่ผมลงหาข้อมูลนะครับไปสัมภาษณ์ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนี่ยฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกกับการได้นั่งคุยกับเขาฮะก็คือ ใบหน้าของพวกชาวนาฮะ
อืมครับ
คือมีความรู้สึกว่า ทำไมคนที่เขา หาเลี้ยง หาเลี้ยงคนทั้งประเทศนะฮะปลูกข้าวปลูกผักนะ สิ่งเหล่านี้มันมันเลี้ยงคนทั้งประเทศแต่ทำไมชีวิต
อืม
ใบหน้าของเขาถึง ถึงไม่มีความสุขเลยในการที่จะมีชีวิตในการทำงาน
อืม
ก็เลยเอาอารมณ์ความรู้สึกนั้นนะฮะ มาเขียนขึ้นมาเป็น ใบหน้าของชาวนาแต่ละคนนะฮะ ซึ่ง process ของมันก็คือ ผมก็ได้ใช้ พืชผักดอกไม้นะครับสร้าง texture ลงไปก่อนนะครับ
อืมครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ใช้ charcoal นะครับเขียนทับลงไปนะฮะ
ชาโค
แล้วก็สังเกตว่า
ครับ
ตาจมูกปากมันเป็นสภาวะของความไม่สมส่วนของคนนะฮะ
อืม
แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ให้เป็นภาพเหมือนลายเส้นแบบนี้เพราะว่า ผมตั้งแต่เด็กผมก็มีความรู้สึกว่า ถ้าพูดถึงเรื่องของสารเคมีที่ใช้กับ พืชในการเกษตรเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับ
อืมครับ
นั้นเนี่ย งานชิ้นนี้ก็เหมือนกับเป็นการ refer ไปถึงช่วงชีวิตที่เราเป็นเด็ก นะว่าเราเรายังรู้สึกกับคำเหล่านี้คำว่าสารเคมีคำว่าอย่ากินนะเดี๋ยวมีฉีดยาอะไรพวกนี้ฮะ มันก็ทำให้การเขียนงานชิ้นนี้ขึ้นมามันเป็นการเขียนเหมือนกับ ตอนที่เรากลับไปเป็นตอนเด็ก
อืม
เขียนด้วยลายเส้นธรรมดาธรรมดานะครับ
ก็เห็นแล้วก็รู้สึก มันรู้สึกรู้สึกไปด้วยอะว่าคน ผมก็เคยเจอคนที่ทำสวนทำไร่อะไรเงี้ยดูเขาก็ผอมๆหน่อยอะไรเงี้ย ลักษณะแล้วก็รู้สึกทำให้เราชวนคิดขึ้นมานะอันนี้เป็นจะเป็นชิ้นชุดหนึ่งที่เป็น figure ในนิทรรศการครั้งนี้นะครับ ก็มีเข้ามาบอกเล่าอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็น painting installation นะครับที่จัดวางอยู่ที่พื้นนะฮะเดี๋ยวผมไปเดินด้านนู้นนะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมเกริ่นนิดนึงครับเป็น จริงๆเป็นชุดพิเศษที่พี่พิชัยเคยร่วมแสดงในนิทรรศการ Art for Air ที่เชียงใหม่นะฮะซึ่งชิ้นนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมลพิษด้วยนะครับก็ตอนนั้นคุยกับพี่พิชัยแล้วก็ใช้เทคนิคเนี่ยฮะตัว pressure เหมือนกันคือลดบดอัดเนี่ย มา ขับนะฮะเดี๋ยวจะมีวิดีโอที่พี่พิชัยขึ้นไปขับรถเองนะครับแล้วก็นี่พี่พิชัยพูดถึงเรื่องอ้อยไฟไหม้ใช่ไหมครับ ครับอธิบายให้หน่อยครับพี่
ก็ ชุดนี้ก็ยังเป็นเรื่องของกลุ่มเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขาปลูกอ้อยนะครับซึ่งอยู่ทางภาคเหนือแถวนครสวรรค์แถวนั้นจะมีทั้งหมดสิบสี่อำเภอสิบสี่อำเภอนะครับปลูกอ้อยหมดเลยนะครับซึ่งเป็นอ้อยนี่ถือเป็น พืชเกษตรที่สำคัญสำหรับประเทศไทยที่เขานำมาผลิตน้ำตาลนะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่าเกษตรกรกลุ่มนี้ก็เจอสภาวะของแรงกดดันเช่นเดียวกันเนาะผมก็เลยเอาเรื่องราวของเขามาเล่าเรื่องนะครับ การปลูกอ้อยของเขาอะครับ ก่อนที่เขาจะ ตัดนะฮะ เขาก็จะต้องเผาก่อนเราเรียกว่าอ้อยไฟไหม้นะซึ่งทำไมต้องเผาอ้อยก่อนที่จะตัดเพราะว่าการเผานะครับทำให้น้ำหนักของอ้อยเนี่ยมันลดลงแล้วเวลาคนตัดเนี่ยมันจะได้ตัดง่ายขึ้นเจ้าของสวนก็สามารถ จ่ายเงินให้กับ ค่าเป็นค่าแรงของคนที่มาตัดอ้อยเนี่ยได้ถูกลง แล้วก็โรงงานที่รับซื้ออ้อยก็ได้ได้ปริมาณอ้อยที่มากขึ้นเพราะว่าอ้อยมันน้ำหนักมันเบาลง
ครับ
เขาก็เลยนิยมที่จะต้องเผาก่อนแล้วก็ตัด
ครับ
พอเกิดการเผาเนี่ยแน่นอนก็เกิดมลพิษขึ้นมาในอากาศนะฮะก็ส่งผลต่อ
ครับ
คนทั่วไปนะครับ
ฮะ
แล้วก็นี้ก็จะใช้เทคนิคของการบดทับเช่นเดียวกันโดยใช้ สีเชื้อน้ำมันนะครับเป็นสีทาพิมพ์เนาะทาบนอ้อยแล้วก็วางบนแล้วก็นำรถบดนี้ทับไป
พอวิ่งทับไปอันนี้กี่รอบครับพี่
สามสี่รอบ
สามสี่รอบนะครับ คือ ชิ้นนี้จะชัดตรง performance ของศิลปินนะฮะ คือ ทั้งซีรีส์เนี้ยจากที่พี่พิชัยเล่ามาเนี่ยผมอยากให้ผู้ชมจินตนาการไปถึงตอน process ที่ศิลปินเขาทำเขา performance ลงไปด้วยในชิ้นงานนะครับ มันก็จะทำให้เห็นว่ามันมี process ที่ที่น่าสนใจบางครั้งอาจจะเป็น งานนามธรรมเป็น abstract อาจจะ ดูอาจจะแบบเอ๊ะไม่ get แต่ถ้า ฟังจากที่พี่เล่านะฮะจะเข้าใจเลยว่า รอยทุกอย่างสีหรือทุกอย่างเนี้ยรอยการอุดทับเนี่ยมันเกิดจาก performance ของศิลปินด้วยนะครับ ก็ ในการชุดนี้ก็มาถึง ชุดชุดชุดท้ายนะครับทางด้านนี้นะครับ ทีนี้ก็เป็นคอลลาจ เกี่ยวกับ ข้อมูลของตลาดหุ้นนะฮะ เนี่ยครับมัน พี่พิชัยเนี่ยด้วยความที่เป็นศิลปินที่สนใจ circle ของมันนะฮะแล้วตอนสุดท้ายจาก ชาวนาชาวสวนชาวไร่เราผู้บริโภคนะครับ มันก็สะท้อน ไปถึงภาพของตลาด ครับเดี๋ยวพี่พิชัยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ได้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของ ระบบ ของเกษตรการเกษตรเนี่ยในในโลกเนี่ยมันใหญ่มากนะ
อืม
ซึ่งการเติบโตทางด้านการการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรฮะมันขึ้นอยู่กับระบบเศรษฐกิจโดยรวมด้วยนะคืออย่างประเทศไทยนี่ก็ถือว่าก่อนหน้านี้ก็เติบโตทางด้านเศรษฐกิจมากก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยก็หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยพอมีการเจริญเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจคนก็ต้องมากขึ้นคนก็ต้องบริโภคมากขึ้นตามไปด้วยถูกไหมฮะ
อืม อืม
นั้นเนี่ยผลผลิตมันก็ต้อง เอ่อ เขาเรียกอะไรผลิตออกมาให้ทันผลิตออกมาให้เพียงพอกับตลาดด้วยนั้นระบบเศรษฐกิจจะเป็นตัวขับเคลื่อนที่จะเป็นตัวเร่งให้
อืม
ทำให้เกิดการผลิต ให้เร็วขึ้น นั้นสารเคมีที่จะมาใช้อ่ะมันก็ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ตอบสนองตอบโจทย์นี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ นั้นเนี่ยงานชุดนี้ก็คือผมก็เลย นึกถึงกระบวนการของการทำหนังสือพิมพ์นะฮะซึ่งเป็น process เดียวกับการใช้รถบดเลยก็คือเราสร้าง
อ่าฮะ
pressure ลงไปบนกระดาษทำให้เกิดภาพพิมพ์ของหนังสือพิมพ์ขึ้นมา
อืมอืม อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็เอาตัวหนังสือพิมพ์เนี่ยฮะเราก็เลือกเฉพาะหน้าที่มันเป็น stock market นะฮะตลาดหุ้นทั้งหลายจากประเทศไทยอันนี้ของฮ่องกงนะฮะเป็นหนังสือพิมพ์
อืม
Financial Times แล้วก็ Bangkok Post นะฮะ มาเป็นตัว สร้างเรื่องราวแล้วก็สร้างเป็นงาน collage ขึ้นมานะครับจากนั้นเราก็ ทำเป็นงาน abstract ลงบนพื้นผิวของงาน collage นี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ abstract ที่สร้างขึ้นมาก็เป็น abstract ที่ เราจะสังเกตว่าฟอร์มมันจะไม่ มันจะไม่สมส่วนมันจะมีความขาดขาดเกินเกินของฟอร์มที่เกิดขึ้นบนนี้ครับ
ครับ โอเค ครับก็ นิทรรศการ Disproportionate Burden นะครับก็ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ชมนะครับในช่วงโควิด น่าจะเป็นแบบ by appointment นะครับก็ รบกวนติดตามผลงานดีๆของเรานะฮะ ก็อยากให้มาชมกันนะฮะนี่เป็นงาน ถ้าเราจะมองเป็นงาน abstract ก็ได้แต่เป็นเป็นงาน abstract ที่อยู่บน context ของบ้านเราเองนะฮะของประเทศของเราซึ่งมันอยู่บนปัญหาอยู่บนเรื่องเล่าอยู่บนกระบวนการคิดของศิลปินนะครับคือพี่พิชัยพงศาสวภาคนะครับก็ฝากนิทรรศการนี้ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝาก ทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์เพจ เอส เอ ซี Gallery นะครับ นะฮะแล้วก็เราตอนนี้เรามี ไอ จี ด้วยนะครับแล้วก็มี ไลน์ นะครับเราจะมีข่าวสารให้ตลอดในช่วงนี้นะฮะ ก็ก่อนจากไปพี่ชัยมีอะไรกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ที่ เอส เอส ซี Gallery นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่เราไม่สามารถเปิดเป็น Opening Reception ได้นะครับ ก็ขอให้ติดตามจากหน้าเพจ เอส เอส ซี Gallery ในการชมงานครั้งนี้นะครับ
ครับอยากดูงานจริง รอช่วงที่เราสามารถนัดหมายเข้ามาได้นะครับแล้วก็อยากให้มาดูอยากให้มาชมด้วยตาของท่านเองนะครับก็วันนี้ขอจบประมาณแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ